สวัสดีครับ ก็พันโลแล้ว พันสองแล้วจะพันสามแล้วถึงศูนย์น่าจะพันสาม ก็วันนี้จะเอารถไป service ครับ หลังจากกลับจากนครปฐมมา ก็ ใครอยากรู้ว่า เข้าศูนย์แล้ว ราคาเป็นยังไงแพงไหม โดนอะไรบ้างในพันโลแรกนะครับ ก็รอดู เราติดตามแล้วกันครับ อืมน่าจะเป็นคลิปตอนขากลับนี่แหละ อืมก็ ก็นั่นแหละครับ เพราะขาไปเราก็ ยังไม่ได้ทำไงเออเราก็ต้องมาคุยกันตอนขากลับ <laughs> แต่ส่วนขาไปนี่ผมอยากจะพูดเรื่องทริปนครนายกแล้วกัน เออ จะเริ่มยังไงดี คือผมก็เพิ่งเคยขับรถแบบอย่างเงี้ยนะ ปกติผมก็เป็นรถสปอร์ตอะนะ ขับพานิกาเล่อยู่ เออเวลาออกทริปเนี้ย มันก็จะเป็น มันก็จะมี feeling ที่ผมที่ผม อะไรวะที่ผมเคยชินกับมันนะเออในการขับรถอย่างนั้น แล้วผมขับรถสปอร์ตมาโดยตลอด แล้วผมก็เลยเพิ่งได้ขับรถแฮนด์บาร์แล้วนี่ก็เป็นบาร์สูงด้วย แฮนด์กว้าง scrambler ออกทริป ร้อย สองสามร้อยโลมั้งประมาณสามร้อยโลไปกลับ อืม ซึ่งสิ่งที่ได้มาก็คือว่า แน่นอนครับมันโดนลมครับ <laughs> อันนี้เรา มันโดนลมมากกว่าอยู่แล้วครับ อันนี้ อันนี้เราเถียงไม่ได้ มันเหมือนกับว่า คือช่วงเข่าช่วงขาอย่างเงี้ย มันปะทะลมหมด ซึ่งผมก็ไม่เคยเจอจากรถสปอร์ตนะ เพราะมัน มันก็ออกแบบมาคนละอย่างกันอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องเรียนรู้การนั่งการปรับท่าให้มันเป็นคนละแบบกันนะนะ เออ อารมณ์ประมาณนั้น ถามว่าคันนี้เร็วได้ไหม ก็ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็น่าจะเห็นคลิปที่ผมขับ ยืนพื้นร้อยสี่สิบอยู่พักหนึ่งครับ ก็จริงๆทริปนี้ผมก็จะถ้ามันโล่งๆผมก็จะยืนพื้นประมาณร้อยสี่สิบนะ เออ มันก็ขับได้เว้ย มันก็ไม่ได้รู้สึกว่า คือมันก็โดนลมแหละ ลมมันก็ต้านแหละ แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่มาก มันก็ไม่ได้ว่า ขับไม่ได้ เออสำหรับผมนะ แล้วก็ อืม แต่พอ จะเข้าร้อยห้าสิบเนี่ย เป็นร้อยห้าสิบแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ารถมันเริ่ม เริ่มขับยากแล้ว เริ่มผมเริ่มไม่สนุกแล้วเออผมผมก็พยายาม เคยเพื่อนที่มันขับ Versys ข้างหน้า มันก็บอกว่า ไอ้ห่าพอกูร้อยห้าสิบปุ๊บมึงหายเลย <laughs> ผมก็แบบ กูนี่โดนลมทั้งตัว <laughs> ก็ผมก็บอกว่าเออมันเรื่องปกติมึงให้กูขับเร็วอย่างนั้นมันรถอย่างนี้ รถมันไปได้คนมันบางทีมันลำบากเออ ผมก็เลยแต่บางคนคนอื่นเขาอาจจะขับเก่งกว่าผมว่าอาจจะขับได้นะ แต่ผมว่าสำหรับผมเนี่ยร้อยห้าร้อยสี่สิบเนี่ยผมว่า เป็นความเร็วที่กำลังดีแล้วผมก็ happy การออกทริปในความเร็วร้อยสี่สิบแล้วผมเลยไม่รู้สึกว่า เฮ้ยผมเดือดร้อนที่รถมันจะเร็วกว่านั้นไม่ได้ แค่บางทีจะเซ็งๆตอน ออกสี่แยกแล้วโดนเขาแซงแค่นั้นเองครับ <laughs> ตอนขับพานี้ไม่ค่อยโดนครับอืม แล้วก็ขากลับครับฝนตกด้วย ทุก feel เลยครับลำบากทริป แช่น้ำชิลๆเย็นๆเสร็จ ฝนแม่งตกคือตอนจะมาอาบน้ำแหละ ฝนแม่งตกเฉย ว่าจะวนเข้าไปลองคือนานๆน่ะ ผมว่า ผมว่าหลายคนเป็นแหละ คือนานๆเราจะมีรถท่อเดิมๆเว้ยที่แบบขับ แล้วการไปเขาใหญ่อ่ะทุกคนก็จะรู้ว่ามันจำกัดเดซิเบลใช่ไหม ก็คือถ้า play safe สุดอ่ะก็คือท่อเดิมเว้ย เออผมก็เลยกล่าวว่าเอ้ยแม่งไหนๆกูยังมีรถท่อเดิมอยู่เว้ย ก็ขึ้นเขาใหญ่ซะหน่อย มันคงไม่ได้มาบ่อยอะไรเงี้ยไม่ได้มีโอกาสได้ขึ้นนะ เออเพราะเดี๋ยวคงก็คงต้องเปลี่ยนท่อ ฝนตก ก็ก็ขับได้ครับตากฝน ก็รถโอเคอยู่ หรืออาจจะเป็นเพราะยางยังดีอยู่ก็ไม่รู้นะแต่แต่ผมว่าผมขับได้ไม่รู้สึกว่า ไม่รู้คือขับแบบคนปกติเขาขับกันนะนะ แบบ เจ็ดสิบแปดสิบอะไรเงี้ยตอนฝนตกเนี่ยเออผมว่ามันก็ ไม่ได้แย่ไม่ได้รู้สึกว่ารถมันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยอืม มันก็จะเป็น feeling ประมาณนั้นแหละครับ <laughs> ในการขับออกทริป หลายคนถามว่า ducati กำลังจะเปลี่ยนมือแล้วน่าซื้ออยู่ไหมครับ ซื้อซื้อแม่งไปเถอะครับ ถ้ามึงชอบซื้อซื้อมันไปเถอะครับ เดี๋ยวมันก็จะดิ้นรนหาวิหาวิธีทาง service เองครับ ช่วงนี้โปรดีด้วยครับมี gift voucher มีอะไร ผมซื้อก็ได้ gift voucher ครับ <laughs> โอ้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 ย นึกว่าพี่จะไหล คือผมนึกว่าเขาจะไหลแบบ ไหล ดักแท็กซี่ให้ไง ไม่ไหล <laughs> เราก็เลยต้องเบรกหน่อย <laughs> ถึงรู้เว้ย ยังอ่ะ เขาเรียกว่าใกล้ถึง ยังไม่เรียกว่าถึงเว้ย ใกล้ถึงกับถึงมันไม่เหมือนกัน นี่แต่เรานี่แหละเขาเรียกว่าถึงแล้ว ก็เดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวบอกแล้วกันนะ ว่าเป็นยังไง พานิคเล่วีโฟ น่าจะว่างนะ เรื่องจอดเกะกะนี่เราอะถนัด แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ